Hej.
Hej.
<laughs> Så. Skydd.
Nej men.
Vad gör du?
Nej, jag hade inte häftspärr. Det finns något bra där du. Bra där. Skjuter jag. Skjuter jag igen. Kommer en hägg där. Skjuta upp det sen.
ค่ะ หมวยก็ได้เอาซื้อสีมานะ แล้วก็มาทาทาทาเมื่อกี้เพิ่งทาไปนะคะ ยังไม่แห้งนะ ยัง เฮ้ย แห้งเร็วอยู่นะเนี่ย เออ ทุกคนเนาะ อันนี้ทาใหม่ๆ อันนี้ก็แห้งแล้วนี่ เออ เร็วเร็วเร็ว รวดเร็วทันใจ นี่ทาสีแล้วก็ถึง เนี่ย ตอนซื้อมามันจะเป็นสีนี้นะทุกคน ทาสี สีรองพื้นแล้วก็สีแดงแบบนี้มานะ เราก็ต้องมาทากลบสีบ้านของเราอะนะคะ ให้มันเหมือนกับบ้าน จะพาทุกคนไป ดอกไม้สวยจังเลยอะทุกคน อันนี้เป็นต้นเลมอนนะคะ เลมอนปลูกจากเมล็ดนะ กูด มะกรูดหมวยตัดกิ่งเขาก็เลยแตกช่อออกมานะ แตกยอดมาใหม่ สวยไหมคะ มะกรูด โอเค นี่ก็ต้นบานชื่นแต่ว่า ดอกยังไม่บานเลยค่ะ อันนี้หมวยปลูกจากเมล็ดเองนะคะ ทุกต้นเลย ทุกอย่างเลย ดอกเขาก็เลยออกมาช้าหน่อยนะ นี่ อันนี้ยังไม่ออกดอกเลย ดาวกระจาย อันนี้มาละ อันนี้ก็มาละ โอเค เดี๋ยวจะพาไปเปิดหลังบ้านสลัดที่เพิ่งปลูกไปนะคะ ได้ต้นจิ๋วๆเอง นี่จะพามาให้ทุกคนดูถั่วนะ ถั่วจ้า ส่วนพรุนก็ยังไม่สุกนะคะ เนี่ยทุกคนดูนะ พรุนยังไม่สุกเลย เท่าเดิม เหมือนเดิม เขียว ลูกเขียวๆ เหมือนใบเลย <laughs> พามาเปิดนี่ค่ะทุกคน บ้านผัก หนาวนะคะช่วงนี้นะ หนาว ไหนๆก็เปิดแล้ว เราก็มาชมผักข้างในบ้านผักเลยมีอะไรบ้างนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะ <laughs> นี่โหระพานะคะ โหระพา ด้านหลังนั่นเป็นกะเพรา ต้นเล็กมาก อันนี้พริกนะคะ พริก พริกด้านหลังนั้นก็พริกแต่ว่าออกช้ามากเลยอะดอกนานละ แต่ว่ายังไม่เป็น ยังไม่ติดแต่เป็นอะไรอะเขาเรียกอะไรอะติดเป็นพริกเลยอะช้า ส่วนนี้ก็โหระพาอันนั้นก็เป็นกะเพรา นี่องุ่นองุ่นตรงนี้เริ่มสุกแล้วทุกคน นี่องุ่นสุกแล้ว สุกเริ่มเริ่มสุก ด้านล่างนั้นก็เริ่มสุกเหมือนกันนะนี่นะคะองุ่นดกแต่ลูกลูกลูกจิ๋วๆนะหมายว่าลูกไม่ได้โตมากนะลูกเล็กๆ ส่วนอันนี้ก็มะเขือเทศมะเขือเทศ มีออกดอกมาอีกพวงหนึ่งด้านบนอีกพวงหนึ่งส่วนนู่นด้านหลังนู้นต้น คุณนายตื่นสายนะคะ ปลูกจากเมล็ดนะ เดี๋ยวต้องมาขยายกระถาง ส่วนนี้ก็พริกที่ไม่ได้ขยายกระถางกระถางเล็ก อันนี้ก็พริกนะคะ มีแต่ดอกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ก็ตะไคร้เหมือนเดิม มีต้นเดียว <laughs> ไม่แทงหน่อออกมาให้ใหม่เลย อันนี้ต้นนี้คือแตงกวานะคะ มีอยู่ลูกหนึ่ง ลูกเล็กๆ เห็นไหมคะน่ะ ลูกเดียว ลูกเล็ก ดอกอ่ะ ดกเต็มต้นเลยแต่ว่ามันไม่แน่ใจว่าเขาติดลูกให้หรือเปล่านะ ส่วนนี้ก็พริกนะคะ พริก พริก นี่ก็พริก นี่ก็พริก อันนี้พริกชี้ฟ้า จะให้ดูตรงไหนหน้าพริกชี้ฟ้าเริ่มออกดอกแล้วทุกคน มาช้ามาก แต่ว่าก็ <laughs> มา เนี่ยทุกคน นี่คือพริกชี้ฟ้านะคะเดี๋ยวจะให้ดูดอกเขาเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมคะเนี่ย นี่ดอก ตรงนี้ก็เหมือนกันมีหนึ่งดอกนี่ นี่ก็ดอกนะคะทุกยอดอะจะมีดอกนะคะ อันนี้ก็ดอกเขาเนาะนะที่ยอดอะเราก็คงต้องมาดูอีกทีนึงว่าเขาจะเจริญเติบโตทันหรือเปล่านะ ก็มาช้าแต่ก็มา อันนี้ไม่ใช่พริกชี้ฟ้านะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะ แต่ต้นนี้เป็นพริกชี้ฟ้าเมืองไทย นี่ดอกเห็นไหมคะ มาแล้ว โอเค เดี๋ยวจะเปิดหน้าต่างให้เขาหน่อยนะคะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมคะ ไอ ไอ ไอความร้อน เปิดหน้าต่างแล้วก็ ปิด ประตูเอาเพราะว่า หนาวมากเลยอะ โอ้ยประตูเปิดหน้าต่างให้เขาแล้ว ด้านใน อยู่ที่มองไม่เห็นแน่เลย18องศา คืนนี้หนาวนะคะเมื่อคืนเนี้ยสะระแหน่งามมากเลยทุกคน สะระแหน่ จะพาไปดูต้น อันนี้พริกสองกระถางนี่หมวยทดลองมาปลูกด้านนอกนะคะพริกชี้ฟ้ากับพริก ที่เป็นดอกไม้อะ ว่าเขาจะโอหรือเปล่านะจะหนาวไปหรือเปล่า อันนี้ต้นดาวกระจายเอ้ยไม่ใช่ดาวกระจายพูดผิดต้นกระหล่ำดอกนะคะ ยังไม่มีอ่ะ เริ่มเห็นไหมคะที่กอ ที่เขาเรียกอะไรโคนก้านเหรอ จะมี ออกมานิดนึงดอกเล็กๆส่วนด้านล่างหมวยปลูกผักชีใหม่นะคะผักชีเนาะส่วนอันนี้จะเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะผักชี นี่ เก็บเมล็ดพันธุ์ผักชี ส่วนนี้ก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะ สูงได้แค่นี้ แล้วก็มีต้นสลัดนะคะ อันนี้ถั่วลันเตาไม่โออ่ะ มาอยู่ตรงนี้สงสัยไม่ค่อยได้แดดมั้ง เนี่ยทุกคนนะ อัปเดตสวน เดี๋ยวจะพาไปดูถั่วดีกว่า ว่าเป็นยังไงล่ะ พรุ่น พรุ่น อ้าว พรุนยังไม่สุก ยังเขียวอยู่ ลูกพรุน โอเค นี่ก็เป็นแบล็คเบอร์รี่ยังไม่สุกนะคะ แบล็คเบอร์รี่นะ ต้นไม้ดอกไม้หมวยเอาดาวกระจายกับดาวเรืองมาปลูก ข้างๆด้วยนะคะ จะพาไปทุกคนไปดูถั่วนะ นี่จ้าถั่ว ถั่วดกมากทุกคนเห็นไหม นี่ ถั่วนะคะ เดี๋ยวจะเก็บชิมสัก เขาเรียกอะไรอะก้าน ฝัก เก็บสักฝักหนึ่งนะคะดกนะ พอได้กินอยู่นะคะทุกคน นี่อีกนี่ก็ถั่ว ไหมกำลังออกมา ฝักเล็กๆด้านนี้ก็ถั่ว นี่ถั่ว ปีหน้าจะปลูกถั่วสายพันธุ์นี้เยอะๆได้กินเร็ว ส่วนนี้ถั่ว เขาเรียกอะไรถั่วปีเหรอที่มันแบนๆนะทุกคนเราก็ไม่เรียกรู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ ยังไม่มีดอกเลยค่ะมีแต่ใบ ปีหน้าไม่เอาแล้วไม่ทันกิน มีแต่ใบดอกยังไม่มี ใช่ไหม เห็นแต่ใบนะ โอเค ดาวเรืองสีนี้ชอบมากเลยค่ะ ชอบดาวเรืองสีเนี้ย ต้องเก็บพันธุ์เอาไว้ ปีหน้าปลูกเยอะๆ สีเหลืองหมวยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่จะชอบสีนี้มากกว่าเนี่ย สีนี้ได้ใจเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวพาทุกคนไปดู โรงรถที่หมวยกับแชนช่วยกันสร้างนะคะ ไปถึงไหนแล้วนะ นี่ทุกคนเห็นไหม ด้านหลัง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะทุกคน นี่ อันนี้หมวยก็ได้ทาสีไปเนาะ ตรงด้านหลังนี่จะมีประตูด้วยนะคะ เผื่อเราจะมาแบบออกไปด้านนอกอะนะ ไปที่สวนอะไรเงี้ย เราก็จะเดินออกจากประตูนี้นะคะ เนี่ย เราก็ถึงที่สวนเราเลยเนาะ หลังบ้านนะคะ นี่ เดี๋ยวจะต้อง นี่เรากำลังสั่งประตูนะ ต้องคอยประมาณ 2 อาทิตย์ประตูถึงจะมา อันนี้ก็ฝาที่หมวยกับแชนช่วยกันทำเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อฝาแบบนี้มาอีกนะ ด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้ก็ต้องใส่เนาะ หมดแล้วที่เราไปสั่งมานะคะ เราต้องทำเพิ่มนะ ซื้อมาเพิ่ม นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ เดี๋ยวพาทุกคนอ้อมไปดูตรงนี้ ด้านหน้า นี่ก็จะเป็นแบบประตูอัตโนมัติที่เปิดขึ้นเปิดลงได้นะคะ แต่เรายังไม่ได้ติดนะ เดี๋ยวต้องสั่งให้เขามา ส่วนหลังคาก็จะอยู่แค่ประมาณนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องทำฝาให้เสร็จก่อนนะคะ ฝากับด้านในอะนะคะ เพื่อที่เราสามารถจะจอดได้ในช่วงหน้าหนาวอะนะ อาจจะเป็นปีหน้านะ ถ้าเรายัง ก็ดูอีกทีหนึ่งก่อนว่าเราจะมีเวลาทำหรือเปล่านะคะ หลังคานะ แต่อย่างนี้ก็อยู่ได้อะชั่วคราวเลยนะ นี่อุปกรณ์ไม้เมยเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน สวนนี่หมวยยังไม่ได้จัดนะ ของเยอะแยะมากมาย เต็มไปหมดเลย เต็มหน้าบ้านเลย เดี๋ยวจะมาชิมถั่วเลยนะคะ ที่เก็บมาจากสวนเมื่อกี้นะคะ ให้ดู อร่อยอ่ะ หวาน หวาน
Mm.
Vill du också smaka?
Jag tror det är bra för mig.
Alltså.
Nyborstade tänder då.
Men det är gott ändå.
Nej.
Jo. Mm, jättegott det här.
Bönor eller?
Mm. Mina egna.
Mm.
Mm.
<clears throat> Tror det grannen har stulit.
Nej,
<laughs>
mitt gården. อืม อร่อย ถั่ว ปีหน้าจะปลูกเยอะๆ อร่อย อืม เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยว วันนี้จะพาทุกคนไปซื้ออุปกรณ์ช่างกันนะคะ พาเข้าไปในเมืองนะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะกินกาแฟกันสองคน Hej.
Hej.
<laughs> กินกาแฟแล้วก็จะออกไปเลยนะคะ